สวัสดีครับวันนี้ผมช่างหนูจากกิตันครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่มีคน request มานะครับกับสามปัญหาปั๊มน้ำยอดฮิตที่เกิดขึ้นบ่อยมากและจริงๆสามารถแก้ได้เองที่บ้านง่ายๆได้เลยครับจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวติดตามในคลิปนี้นะครับข้อแรกเลยนะครับเป็นปั๊มเสียงดังนะครับปั๊มที่เสียงดังก็มีดังหลายแบบนะครับที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะครับหนึ่งใบพัดมีปัญหา สอง ลูกปืนเสียงดัง สาม ปั๊มไม่ตัดแล้วก็ สี่ ปั๊มกระตุกแต่ละแบบจะมีเสียงแตกต่างกันนะครับแบบที่หนึ่งใบพัดมีปัญหาก็คือใบพัดจะสีกระหน้าเป็นปั๊มจะมีลักษณะเสียงดังวีดตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะใบพัดที่เสื่อมนะครับที่แตกที่ชำรุดนะครับก็ทำให้น้ำไม่แรงนะครับหรือมีเสียงดังเสียงดังเพราะตัวนี้ แกนเพลาตัวนี้สึกทำให้คอนอะไรเงี้ย จะทำให้ดังประมาณนี้นะครับเวลาปั๊มทำงาน ก็เราเคยทำวิธีการเปลี่ยนใบพัดแบบละเอียดไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยอ่าสองลักษณะของลูกปืนมีปัญหาเสียงจะดังกราวมากปั๊มจะดังเสียงแปลกๆกว่าปกติเดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดู ถ้าเสียงปั๊มที่บ้านเป็นแบบนี้ผมแนะนำให้แก้ไขด้วยการเปลี่ยนลูกปืนเลยนะครับถ้าทิ้งไปแล้วอาจจะมีปัญหาทั้งตัวแน่นอนครับอาจจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนปั๊มใหม่เลยนะครับอย่างที่สามนะครับปั๊มไม่ตัดนะครับอาจจะเกิดจากเช็ควาล์ว หรือมีการรั่วซึมของท่อนะครับตัวนี้อาจจะไม่เกิดที่ปั๊มนะครับหรืออาจจะเกิดที่ระบบการเดินท่อก็ให้สังเกตเช็ควาล์วดีๆนะครับหรือระบบการรั่วซึมภายในบ้านนะครับลักษณะของปั๊มที่ไม่ตัดนะครับก็สังเกตได้ว่าปั๊มจะทำงานตลอดนะครับโดยที่เราไม่ได้มีการใช้น้ำนะครับถ้าอย่างนี้สงสัยไว้ก่อนนะครับว่าเช็ควาล์วมีปัญหาครับหรือแท้งลมอาจจะหมดนะครับอันสุดท้ายเลยนะครับปั๊มกระตุกนะครับ กระตุกแบบนี้นะครับ ก็ปัญหาก็เกิดจากเช็ควาล์วเหมือนกันนะครับเสียงดังนะครับไม่เกิดจากที่ปั๊มอย่างเดียวนะครับก็ดูระบบน้ำอื่นๆด้วยเลยนะครับก็ปั๊มที่เสียงดังอีกอย่างนะครับก็อาจจะเกิดจากใบพัดด้านหลังนะครับอาจจะมีเศษวัสดุแปลกปลอมเข้าไปติดขัดอยู่ด้านในนะครับทำให้ปั๊มมีเสียงดังนะครับอ่าตัวนี้ก็สังเกตว่าดังจากจุดไหนนะครับถ้าหากว่าเอาออกก็จะดีขึ้นนะครับอ่าปัญหาที่สองก็คือน้ำรั่วน้ำหยดตามตัวปั๊มนะครับอาจจะรั่วจากซีลนะครับหรือจุดข้อต่อ แล้วก็จะเป็นซีลเพลาตรงกลางเพลานี่นะครับก็สังเกตจุดที่รั่วนะครับว่าออกมาจากจุดตรงไหนนะครับตำแหน่งที่รั่วนะครับกก็อาจจะเกิดจากซีลที่เสื่อมไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ส่งมาให้ช่างช่วยวิเคราะห์ได้เหมือนกันนะครับปัญหาน้ำรั่วถึงจะรั่วแค่เล็กน้อย ก็ไม่ควรปล่อยไว้นะครับเพราะว่าถ้าน้ำรั่วนะครับก็อาจจะทำให้เกิดสนิมนะครับชิ้นส่วนต่างๆก็เสื่อมตามไปนะครับส่งคลิปมาให้ช่างช่วยดูก็ได้นะครับที่เสื่อมบ่อยๆก็คือ flow sensor นะครับปั๊มไม่ตัดหรือสังเกตว่ามีคราบสนิมบริเวณ flow sensor ตรงนี้นะครับโดยทั่วไปปั๊มแรงดันคงที่นะครับก็จะมี flow sensor ตัวนี้นะครับที่จับการไหลของน้ำนะครับตัวนี้ก็สำคัญมากครับ ควรดูแลนะครับเปิดออกมาตรวจสอบดูได้นะครับโดยการปิดวาล์วน้ำแล้วก็ถอดปลั๊กไฟก่อนนะครับ แล้วก็เปิดวาล์วน้ำทางทางน้ำออกเพื่อคลายแรงดันในตัวปั๊มก่อน แล้วก็ทำการหมุน flow sensor ตัวนี้ออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดมาก็จะเห็น ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหัว flow sensor นะครับ ถ้าปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถขยับได้นะครับ หรือดึงขึ้นดึงลงแบบนี้ได้นะครับ ตัวจับการไหลของน้ำนะครับ แต่ถ้าติดขัดนะครับ อ่าจะทำให้ปั๊มไม่ตัดนะครับอ่าถ้าติดขัดก็ขยับไม่ได้เลย ดึงขึ้นไม่ออกนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็เกิดจากการใช้งานนะครับ หรือการเสื่อมคุณภาพของตัวตัวปั๊มนะครับ เกิดจากสนิมนะครับ เราทำการดูแลนะครับ โดยการขัดทำความสะอาดตัวเสื้อปั๊มเนี่ยนะครับ อ่า แล้วลองใส่ไปดูแบบนี้นะครับ ให้ขยับได้แบบนี้ก็ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับลูกค้าก็ใช้กระดาษทรายหรือวัสดุ ไขควงก็ได้ครับขัดทำความสะอาดได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นวิธีที่เช็คเบื้องต้นสามารถทำเองง่าย ๆ ได้ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าหากลูกค้ารู้สึกว่าแก้ไขไม่ได้จริง ๆ หรือว่าไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นที่อะไร ก็ทักหาแอดมินคินตันนะครับ ส่งรูปหรือคลิปการใช้น้ำที่มีปัญหา หรือบริเวณของปั๊มที่คุณคิดว่ามีปัญหา มาให้ช่างของคินตันดูได้เลยนะครับก็สามารถส่งมาให้เราซ่อมได้ หรือว่าถ้าหากว่าอยากเปลี่ยนปั๊มใหม่ ทางคินตันเราก็มีบริการติดตั้งปั๊มถึงที่เลยนะครับผมก็บอกเลยปัญหาเรื่องปั๊มน้ำอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าการใช้น้ำได้ลื่นไหลก็ทำให้ชีวิตประจำวันได้ลื่นไหลไปด้วยครับ ก็ถ้าหากว่ามีอะไรสงสัยเพิ่มเติมคอมเมนต์ในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับช่างจากคินตันจะมาช่วยตอบให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ